เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว Huawei Nova 5T นั่นเองนะฮะก็สำหรับภาพต่างๆหรือ Insert ต่างๆก็จะมาจาก droidsans นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะฮะก็สำหรับสเปคของ Huawei Nova 5T นะฮะหน้าจอจะเป็น LCD ขนาด 6.26 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD+ ก็ในเรื่องหน้าจอนะฮะสีก็จะสดกว่าหน้าจอ IPS ธรรมดานะฮะก็ สีมันก็สดหน่อยนะเราสามารถตั้งค่าได้นะผมเดี๋ยวผม insert ภาพให้นะฮะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับหน้าจอนะครับผมส่วน CPU จะเป็น Kirin 980 นะฮะซึ่งอยู่ใน Huawei Mate 20 Series กับ Huawei P30 Series แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.6 GHz ส่วนกราฟิกการ์ดนะฮะจะเป็น Mali G76 MP10 ส่วน RAM 8 GB ความจุ 128 กิก กล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera เมนหลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 586 ส่วนเลนส์ Ultrawide 16 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เลนส์ Macro 2 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 แล้วก็เลนส์ Portrait 2 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 แล้วก็มี AI แยกฉากและ AI Portrait Color ส่วนรูหูฟัง 3.5 ได้ตัดออกไปแล้ว ส่วนระบบเสียงนะฮะจะเป็น Virtual 9.1 Surround แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีระบบ Enhanced Bluetooth ลดระยะเวลาการ delay ของเสียงจากหูฟังไร้สาย ส่วนการเชื่อมต่อนะฮะก็จะมี Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะฮะ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 นะฮะแล้วก็ USB เป็น Type C นั่นเองนะฮะ พอร์ตชาร์จนั่นเองครับผม ส่วนเซ็นเซอร์นะฮะจะเป็นสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองนะฮะตรงสวิตช์ที่เราเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องนั่นเองนะฮะ Accelerometer Gyroscope Proximity Compass ส่วนแบตเตอรี่นะฮะจะอยู่ที่ 3,750 มิลลิแอมนะฮะก็ถือว่าน้อยอยู่นะคือปกติจะต้องแบบ 4,000 ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเขาแถมชาร์จไว 22.5 วัตต์นะฮะ ส่วนระบบปฏิบัติการนะฮะจะเป็น Android 9 Pie นะฮะ แล้วก็สามารถอัปเดตเป็น Android 10 ได้แล้วนะฮะสำหรับ Huawei Nova 5T นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครอบด้วย EMUI เวอร์ชัน9.1 แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดมาให้ด้วยนะฮะ โอ้โห แบบมันมีน้อยรุ่นมากเลยนะที่ให้มานะฮะแต่ว่า Huawei ก็มีนะฮะ สำหรับรุ่นที่มีอินฟราเรดก็เริ่มน้อยลงนะผมว่านะหลายๆรุ่นก็เริ่มตัดทิ้งไปแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงโมโนนะฮะไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอใดทั้งสิ้นนะฮะลำโพงเดี่ยวนะครับผมส่วนคะแนน AnTuTu นะฮะก็สำหรับ Huawei Nova 5T นะฮะก็จะอยู่ที่ 8,229 คะแนนนะฮะ แต่ถ้าเราเปิดตัว Performance Mode นะฮะ คะแนนก็จะพุ่งไปถึง 306,234 คะแนนกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห <laughs> แต่ว่าการเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะฮะผมว่าก็ ถ้าไม่เปิดเนี่ย ผมว่ามันก็โคตรลื่นแล้วแหละ เพราะว่า Kirin 980 นะเนาะก็ CPU โคตรจะแรงนะฮะ มันเป็นของปีที่แล้ว เอ้ย <laughs> 2 ปีแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ Mate 20 กับ P30 Pro P30 นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับคะแนน AnTuTu นะฮะ ส่วนเรื่องภาพนะ ผมขอหยิบยกจาก droidsans แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ ไปชมภาพตัวอย่างกันเลยครับผม สำหรับโหมดกลางคืนนะฮะ ก็ถ้าไม่ได้เปิดนะฮะ ภาพก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเปิดปุ๊บ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอ้โห แบบสว่างมากเลยนะฮะ <laughs> ก็ ถือว่า ดีเหมือนกันนะ เวลาแบบใช้โหมดกลางคืนอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้ามือถือเครื่องไหนไม่มีนี่คือก็นะ ก็น่าจะมืดเลยมืดนะฮะ แล้ว noise น่าจะเต็มนะฮะ แต่ว่าถ้าโหมดกลางคืนนะ noise ก็ต้องมีอยู่แล้วเล็กๆน้อยๆนะฮะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับผมส่วนเรื่องงานวิดีโอนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวไอมุมขวาบนนะฮะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะฮะ ก็จะเป็นการ test กล้องวิดีโอ Huawei Nova 5T นี่แหละฮะเป็น 4K 30 กับ Full HD 60 ส่วนสีนะฮะ ก็จะมีอยู่ 3 สีนั่นเองนะฮะ ก็จะมีสีดำ สีม่วง กับสีฟ้า แล้วก็มีสีใหม่นะฮะ จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะผม รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จะมีอยู่4สีนั่นเองนะฮะ ก็เป็นสีใหม่นะ สีเขียวนะฮะ ก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะฮะ แค่สีน้ำเงิน แค่สีม่วงที่ผมจับไปก็ถือว่าสวยอยู่เลยนะฮะ ดีไซน์ก็คุ้นๆกันนะ สำหรับราคาของ Huawei Nova 5T นะฮะ ก็จะเป็นราคาเปิดตัวนะฮะ จะอยู่ที่ 1990 บาทนะฮะ ส่วนราคาปัจจุบันนะฮะ ในร้านช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณสัก 8,000 7,000 ถึง 8,000 กว่าบาทนะฮะ ก็มันมีอยู่ storage เดียวเนาะ ก็คือ ROM 128 RAM 8 กิกนะฮะ มันมีแค่นี้แหละนะฮะ มันไม่มีแบบให้เลือกอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ไม่สามารถใส่ memory เพิ่มได้ด้วยนะฮะ คือแบบ <laughs> คือน่าจะมีหน่อยก็ดีนะ memory card อะเนาะ แต่ว่า ROM ก็ให้มา 128 กิกนะฮะ RAM 8 ก็ถือว่า เยอะอยู่นะฮะ ก็สำหรับราคานี้เนาะ ก็ อาจจะคุ้มอยู่ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็หายากเหมือนกันนะราคานี้แบบได้แรม8 ROM 128 กิกนะฮะ แล้วก็เป็นKirin 980 ด้วยนะฮะ ก็ ถือว่า ดีนะฮะ <laughs> ดีกันเหรอนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ก็นะไม่ได้จับเครื่องจริง <laughs> จับเครื่องจริงแหละ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวแบบจริงๆจังๆนะฮะ ไม่ได้เอามาจับแบบจริงๆจังๆจะพูดซ้ำอะไรทำไมวะ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ แล้วก็กดเป็นทั้งหมดด้วยนะฮะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะ เวลาลงคลิปใหม่นะฮะ โอเคครับ บ๊ายบาย